ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันนะครับออกอากาศทั้งภาพและเสียงจาก กรุงวอชิงตันประจำวันพุธวันพฤหัสบดีนะฮะที่ 27 กรกฎาคม 2566 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ สื่อนอกตีข่าวทักษิณกลับบ้านสัญญาณเพื่อไทยทุ่มหมดหน้าตักจัดตั้งรัฐบาล ตามคาดเมื่อฮุนเซนส่งต่ออำนาจให้บุตรชายฮุนมาเน็ตสิงหาคมนี้ เฟดขยับดอกเบี้ย 0.25% ตามคาดนะครับแย้มแผนขึ้นต่ออีกรอบในปีนี้และนักร้องหญิงไอริชชีเนตโอคอนเนอร์เสียชีวิตในวัย 56 ปี ในส่วนเสริมข่าววันนี้มีรายงานตรวจสอบข่าวเมื่อจีนกล่าวหาสหรัฐปราบปรามการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาเป็นการทำร้ายเศรษฐกิจจีนจริงหรือไม่ ส่งท้ายวันนี้นะครับฮ่องกงผุดโฮสเทลคนรุ่นใหม่ช่วยหนุ่มสาวให้มีที่อยู่อาศัยแม้ค่าครองชีพสูงลิบลิ่ว ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับเริ่มกันด้วยข่าวที่สื่อต่างประเทศก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับการเมืองไทยล่าสุดก็มีการเล่นข่าวทักษิณกลับบ้านนะฮะก็มีรายละเอียดอย่างไรเรื่องนี้
ครับ ใช่ครับ อย่างที่คุณทรงพจน์พูดนะครับ สื่อต่างประเทศรายงานการประกาศแผนกลับบ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับ ตามการเปิดเผยของบุตรสาวในวันพุธ และเป็นการกลับมาของอดีตนายกที่ลี้ภัยไปต่างแดน ในช่วงที่ประเทศบ้านเกิดกำลังกับเผชิญทางตันทางการเมืองหลังเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมครับรอยเตอร์รายงานว่านางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของนายทักษิณเปิดเผยเมื่อวันพุธผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่านายทักษิณจะกลับมาในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ ด้าน AP รายงานว่าสื่อไทยต่างรายงานวิดีโอคอลสั้นๆของนายทักษิณระหว่างที่ผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยร่วมฉลองวันเกิดให้กับเขาที่จังหวัดอุบลราชธานีว่านายทักษิณประกาศว่าจะกลับประเทศไทยในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับฝั่งพรรคเพื่อไทยก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นต่อการกลับมาของนายทักษิณครับและบอกว่าทางพรรคไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและที่ผ่านมาอดีตนายกผู้นี้ประกาศว่าจะกลับไทยมาหลายครั้งก่อนจะเปลี่ยนใจในที่สุดนะครับขณะที่รอยเตอร์รายงานด้วยว่านายทักษิณกล่าวกับผู้สนับสนุนว่าเศรษฐกิจจะพัฒนาขึ้นอย่างมากภายใต้รัฐบาลเพื่อไทย ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่านายทักษิณในวัย 74 ปีผู้นี้จะต้องกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยกล่าวว่าตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ตามปกติเมื่อเครื่องบินลงจอดเขาคือนายทักษิณต้องไปขึ้นศาลและรับฟังคำตัดสินนะครับ ด้านศาสตราจารย์ธิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์แห่งคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ทัศนะกับรอยเตอร์ว่าการกลับมาของนายทักษิณคือสัญญาณที่มีแนวโน้มว่าพรรคเพื่อไทยได้หาทางที่จะจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ได้แล้วแต่อาจต้องตัดสัมพันธ์กับพรรคก้าวไกลเพื่อให้รัฐบาลชุดใหม่เกิดขึ้นโดยกล่าวว่าเพื่อไทยกำลังเทหมดหน้าตักและบอกด้วยว่าพวกเขาจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลและโดดเดี่ยวก้าวไกลและส่วนหนึ่งของข้อตกลงก็คือการพาทักษิณกลับบ้านครับ พรรคก้าวไกลระบุนะครับว่าการกลับมาของอดีตนายกผู้นี้เป็นเรื่องส่วนตัวและไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล ทั้งนี้การประชุมสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่3ก็ถูกเลื่อนออกไปจากสัปดาห์นี้นะครับเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินเกี่ยวกับญัตติห้ามการเสนอชื่อนายพิธาซ้ำว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งทางวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตนหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการอย่างเร่งด่วนเกี่ยวกับคำร้องนี้และเปิดทางให้มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปครับคุณทรงพจน์
ครับผมจากเรื่องของนายอดีตนายกไทยนะฮะที่กำลังจะได้กลับบ้านไปเรื่องของ
ครับ
นายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งกำลังจะกลายเป็นอดีตบ้างนะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะฮะระบุในวันพุธว่าเขาจะก้าวลงจากตำแหน่งและส่งมอบอำนาจให้กับฮุนมาเน็ตบุตรชายในเดือนหน้านะครับสิ้นสุดการปกครองของฮุนเซนที่ยาวนานเกือบ4ทศวรรษที่เขาได้สร้างเสรีภาพให้กับประเทศหลังภาวะสงครามแต่ก็ยังคงขัดขวางกระบวนการเข้าสู่ประชาธิปไตยของกัมพูชานะครับฮุนเซนหนึ่งในผู้นำที่ปกครองประเทศยาวนานที่สุดคนหนึ่งของโลกประกาศอย่างเป็นทางการไม่กี่วันหลังจากพรรคประชาชนกัมพูชา
ครับ
ของเขากวาดชัยชนะถล่มทลายโดยได้ไปถึง120ที่นั่งจาก125ที่นั่งในสภานะครับเนื่องจากคู่แข่งสำคัญนั้นถูกตัดสิทธิ์ในการเลือกตั้งกันหมด นายกรัฐมนตรีฮุนเซนแถลงข่าวผ่านสถานีโทรทัศน์ว่าผมได้เข้าเฝ้ากษัตริย์นโรดมสีหมุนีและประกาศว่าผมจะไม่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปแล้วว่า จำเป็นต้องเสียสละและสละอำนาจนะครับพร้อมทั้งส่งมอบอำนาจต่อให้กับฮุนมาเน็ตบุตรชายในอีกไม่กี่สัปดาห์จากนี้นะครับโดยบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะเปิดทางให้กับผู้นำรุ่นใหม่ทั้งนี้ฮุนมาเน็ตจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้และจะปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 22 สิงหาคมครับคุณนพรัตน์
ครับ ยังอยู่กันที่เรื่องของกัมพูชานะครับคุณทรงพจน์เป็นประเด็นที่ทางสหรัฐออกมาแสดงความกังวลโดยเจ้าที่กัมพูชากล่าวว่างานปรับปรุงท่าเรือฐานทัพเรือเรียมที่เมืองสีหนุวิลเนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วแต่เจ้าหน้าที่สหรัฐก็แสดงความกังวลครับว่าฐานทัพเรือดังกล่าวจะถูกใช้เป็นฐานประจำการของกองทัพเรือจีนแทนครับความคลางแคลงสงสัยในจุดประสงค์ของการปรับปรุงฐานทัพเรือแห่งนี้เพิ่มขึ้นนะฮะหลังจากมีการเปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นว่าท่าเรือหลักของฐานทัพเรือดังกล่าวกำลังก่อสร้างสถานที่ที่สามารถใช้จอดบรรทุกเรือเครื่องบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ได้นะครับ ชุ่มโซจีดโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชายืนยันกับ VOA ภาคภาษาเขมรครับว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จเร็วๆนี้แต่ยังไม่มีการระบุวันที่จะทำพิธีเปิดพร้อมปฏิเสธข่าวที่ว่าจีนอาจใช้ฐานทัพแห่งนี้ในการขยายอิทธิพลทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แข่งกับสหรัฐครับโดยโฆษกชุ่มกล่าวว่าเสียใจที่นั่นไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องกัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆบางประเทศไม่ประสงค์ดีกับเราบางประเทศไม่พูดความจริงและให้ข้อมูลที่บิดเบือนนะฮะเมื่อวันอังคารนะครับบริษัท Black Sky ในสหรัฐเปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นการก่อสร้างฐานทัพเรือเรียมพร้อมระบุว่ามีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วของสถานีขนาดใหญ่สำหรับกองทัพเรือจีนระหว่างเดือนสิงหาคมปี 2021 และเดือนกรกฎาคมปี 2023 ครับคุณทรงพจน์
ทางด้านเครกซิงเกิลตันนะครับรองผู้อำนวยการโครงการจีนและก็เป็นนักวิชาการอาวุโสแห่งมูลนิธิเพื่อการปกป้องประชาธิปไตยระบุว่าท่าเรือน้ำลึกที่ฐานทัพเรียมนั้นมีลักษณะเดียวกันกับท่าเรืออีกแห่งหนึ่งที่จีนสร้างไว้ที่จิบูตีนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
และมีความยาว 363 เมตรซึ่งก็หมายความว่าสามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ที่สุดของจีนได้รวมทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยนลำใหม่ที่มีความยาวถึง 300 เมตรด้วย เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบริงเคนชูประเด็นเรื่องฐานทัพเรือเรียมแห่งนี้นะครับกับรัฐบาลกัมพูชาระหว่างเยือนกรุงพนมเปญโดยเกรงว่าจะถูกใช้เป็นฐานบัญชาการกองทัพเรือของจีนในการคุกคามชาติต่างๆในเอเชียตะวันออก เฉียงใต้นะครับ
I urge my fellow ministers to continue to press the regime.
รัฐมนตรีบริงเคนยังได้กล่าวกับ VOA ภาคภาษาเขมรว่าสิ่งสำคัญที่สุดของสหรัฐคือการรับรองว่ากัมพูชาจะเป็นอิสระด้านนโยบายต่างประเทศและไม่รู้สึกว่าถูกกดดันจากชาติใดซึ่งในกรณีของฐานทัพเรียมบรรดาชาติในภูมิภาคนี้ต่างกังวลว่าจะมีชาติใดชาติหนึ่งที่มีอำนาจควบคุมพิเศษเหนือพื้นที่นั้นนะครับหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของฐานทัพเรือจะถูกนำไปใช้หรือมีการกระทำที่คุกคามความมั่นคงของประเทศอื่นในภูมิภาคนี้นะครับ ทางด้านนักวิเคราะห์การเมืองอีกผู้หนึ่งนะครับไอม์โสวรรณรา กล่าวกับ VOA บอกว่าประเด็นเรื่องฐานทัพเรือเรียมนั้นเป็นประเด็นอ่อนไหวอย่างยิ่งนะครับและรัฐบาลกัมพูชาจำเป็นต้องโปร่งใสในเรื่องนี้ สหรัฐก็กล่าวหาจีนนะครับบอกว่าจีนเนี่ยส่งทหารไปประจำการที่ฐานทัพเรือเรียม ซึ่งจะถือเป็นฐานทัพเรือนอกประเทศแห่งที่2ของจีน ต่อจากที่จิบูตีในแอฟริกาอย่างที่กล่าวไป และเป็นแห่งแรกในแถบอินโดแปซิฟิกด้วยนะครับ ซึ่งก็ เมื่อปีที่แล้วนะครับเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาก็กล่าวนะครับบอกว่าฐานทัพเรือเรียมจะไม่เปิดให้ประเทศใดทำการตรวจสอบหลังการก่อสร้างเสร็จแล้ว และบอกด้วยว่ากัมพูชาจะไม่ยินยอมให้ประเทศใดก็ตาม ตั้งฐานทัพทหารที่ฐานทัพเรือแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
ครับ
อยู่ในอ่าวไทยด้วยนะครับ ไปกันต่อเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับคุณนพรัตน์ตอนนี้ต้องบอกว่าตึงเครียดมานานทั้งในด้านของเศรษฐกิจและความมั่นคงนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อไม่นานนี้สื่อรัฐบาลจีนก็ออกมากล่าวหาบอกว่าสหรัฐเนี่ยใช้ข้ออ้างเรื่องการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเราได้ยินกันบ่อยนะฮะ
ครับ
เพื่อสกัดกั้นไม่ให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยเติบโตรวดเร็วเกินไปจนแซงหน้าสหรัฐนะครับฝ่ายโพลีกราฟของ VOA ก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็แน่นอนคุณนพรัตน์มีรายงานมาเสนอให้เราฟังกัน
ครับ ใช่ครับคือประเด็นเรื่องของการปกป้องสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาเป็นประเด็นที่2ประเทศมหาอำนาจเนี่ยยังมีความขัดแย้งกันอยู่ตกลงกันไม่ได้ขณะที่ทั้งคู่เนี่ยพยายามแข่งขันช่วงชิงความเป็นหนึ่งในเรื่องของเทคโนโลยีทางแห่งอนาคตอยู่นะครับ
ครับ
โดยประเด็นคราวนี้เกิดมาเพราะว่าเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาสำนักข่าวซินหัวของรัฐบาลจีน กล่าวหาว่าสหรัฐใช้ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยหรือพูดได้ชัดคือการปกป้องทรัพย์สินด้านอุตสาหกรรมมาขัดขวางการขยายตัวของรัฐบาลของเศรษฐกิจจีนนะครับ
ครับ
โดยเป็นเรื่องของบทความแสดงข้อคิดเห็นโดยซื่อหยางเป็นนักเขียนของซินหัวนะฮะกล่าวอ้างว่าวาทศิลป์เกี่ยวกับสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาคือหนึ่งในเหตุผลซ่อนเร้นมากมายที่สหรัฐอ้างเพื่อปกปิดความตั้งใจที่แท้จริงที่จะเข้าจัดการกับเศรษฐกิจเกิดใหม่อย่างเช่นของจีนซึ่งสหรัฐมองว่าน่าจะเป็นภัยคุกคามต่อความเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของตนนะครับโดยเรื่องนี้ทางโพลีกราฟก็ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการทำให้สังคมเข้าใจผิดครับคุณทรงพจน์
อ้าวเดี๋ยวหลายคนเขาตั้งคำถามเลยว่าทำให้สังคมเข้าใจผิดอย่างไรคุณนพรัตน์
เพราะว่ามันมีประวัติหลายครั้งที่แสดงให้เห็นว่าการดำเนินทางการกฎหมายของสหรัฐในประเด็นจีนจารกรรม
ครับ
ทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นหนึ่งในแผนการตอบโต้การขโมยสินค้าทรัพย์สินทางปัญญาขนาดใหญ่ของกรุงปักกิ่งอยู่เพราะว่าประมาณ 80% ของคดีทั้งหมดที่ทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐดำเนินไป ในเพาะปี 2021 นะครับมันเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ผิดกฎหมายของจีนทั้งนั้นนะครับโดยทาง FBI หรือว่าสำนักงานสืบสวนกลางของสหรัฐประเมินว่าการขโมยความลับทางการค้าสินค้าปลอมแปลงและซอฟต์แวร์ที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์โดยจีนนั้นส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจสหรัฐเป็นมูลค่า อย่างน้อย 625,000 ล้านถึง 600,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีเลยนะครับคุณทรงพจน์ FBI กล่าวด้วยว่าจีนเนี่ยใช้ความที่ตัวเองมีตลาดขนาดใหญ่เนี่ยดึงดูดประเทศผู้ลงทุนและธุรกิจประเทศอื่นๆเข้ามาก่อนใช้กระบวนการวิศวกรรมย้อนกลับเพื่อนำเทคโนโลยีต่างประเทศมาเป็นของตนเองเพื่อช่วยประหยัดเวลาและเงินทองของธุรกิจจีนเองนะครับส่วน
ครับ
American Enterprise Institute หรือว่า AEI เป็นองค์กรคลังสมองที่ตั้งอยู่ในกรุงวอชิงตันก็สรุปไว้ในรายงานที่ชื่อ China Technology Strategy Leverage Before Growth ที่ออกมาเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนว่า เช่นเดียวกับยุทธศาสตร์ทางทหารยุทธวิธีทางเศรษฐกิจของจีนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้สมมาตรกล่าวคือใช้ประโยชน์จากระบบของอเมริกาที่ตั้งบนพื้นฐานเปิดกว้างและสร้างความมั่นคงพร้อมๆกับการปกป้องบริษัทขนาดใหญ่ของตนและทำการขู่เข็นไม่ให้มีการโอนถ่ายเทคโนโลยีจากนั้นค่อยจำกัดคู่แข่งต่างชาติออกไปจากตลาดครับ
ครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นรายงานที่กล่าวหาลอยๆ มีตัวอย่างในกรณีที่พูดถึงเนี่ยฮะ มีบ้างไหม
ใช่ในช่วงปีกว่าๆ2ปีเนี่ยมีหลายอย่างนะครับอันแรกเป็นบริษัทชื่อ GE Aviation
ครับ
เป็น Aviation เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับผลิตเครื่องยนต์เครื่องบินของสหรัฐในปี 2022 คือเริ่มตั้งแต่ปี 2021 นะครับลูกขุนของ รัฐบาลศาลรัฐบาลกลางสหรัฐชุดหนึ่งตัดสินว่าสู้หยานจุ้นเป็นเจ้าที่หน่วยข่าวกรองรัฐบาลจีนเนี่ยมีความผิดในข้อหาจารกรรมทางเศรษฐกิจพยายามขโมยความลับด้านการค้าตัดสินจำคุกไปแล้ว 20 ปีนะครับเพราะว่าคนคนนี้เนี่ย ไปเข้าหาพนักงานบริษัท GE Aviation รายหนึ่งตั้งแต่ปี 2017 เพื่อให้ขโมยกระบวนการออกแบบแล้วก็รายละเอียดจำเพาะระบบของสิ่งที่เป็นโมดูลพัดลมเครื่องยนต์เครื่องบิน ที่เป็นผลงานเฉพาะของบริษัทแห่งนี้
ครับ
ซึ่ง GE เป็นบริษัทเดียวในโลกที่สามารถผลิตเรื่องนี้ได้และสุดท้าย FBI ก็ตามจับสู้ได้เพราะว่า ไปนัดแลก ของและเงินกันที่บรัสเซลส์นะครับอีกคดีหนึ่งก็คือบริษัทเป็นคดีชื่อ
อืม
APT 41เขาบอก APT 41เนี่ยเป็นปฏิบัติการหน่วยราชการลับของรัฐบาลจีน ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ การขโมยทรัพย์สินทางปัญญาและข้อมูลที่มีความอ่อนไหวเป็นการเปิดเผยของ Cybereason เป็นบริษัทด้านความมั่นคงไซเบอร์อยู่ในนครบอสตันนะครับเขาบอกว่าปฏิบัติการเนี้ยไปการขโมยหลายๆอย่างเนี่ยมาจาก3บริษัท30แห่งแล้วแล้วก็สิ่งที่ได้มาก็เป็นพวกพิมพ์เขียวเทคโนโลยีล้ำยุคซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่ได้มีการจดสิทธิบัตรมานะครับแล้วก็เช่นแผนพิมพ์ภาพพิมพ์เขียวเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ขีปนาวุธแล้วก็แม้กระทั่งทรัพย์สินทางปัญญาเกี่ยวกับยารักษาโรคเช่นเบาหวานโรคอ้วนโรคซึมเศร้าแล้วก็แผงโซล่าคดีสุดท้ายจะพูดถึงคือคดีหัวเว่ยซึ่งหลายคนเคยได้ยินใช่แต่ว่ามันก็ย้อนไปที่ปี
เร็วๆนี้เอง อือฮึ
2020 ที่มีคดีกันเพราะว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐฟ้องบริษัทแห่งนี้ว่าทำการขโมยความลับทางการค้าจากบริษัทสหรัฐ6แห่งมาถึง2ทศวรรษแล้วแล้วสุดท้ายก็คือสรุปใช้การฉ้อโกงและหลอกลวงล่อลวงดึงเทคโนโลยีซับซ้อนของสหรัฐมาแล้วก็มาผลิตสินค้าราคาถูกกลับมาขายในสหรัฐซึ่งเป็นการเอาเปรียบ
ครับ
สหรัฐอย่างไม่เป็นธรรมแล้วก็ ทำให้ตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการได้นี่คือคดีที่พิสูจน์ว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับ
ครับข้อมูลเยอะนะฮะรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านได้ครั้งนะครับทางเว็บไซต์ voathai.com นะครับอยู่ในหมวดของตรวจสอบข่าวมีรายงานการตรวจสอบข่าวหลายเรื่องด้วยกันที่เราจะทำไว้นะครับในนี้ติดตามเราได้ทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ Facebook YouTube Twitter และ Instagram ครับ ไปติดตามสถานการณ์ยูเครนกันบ้างคุณนพรัตน์
ครับเป็นไงไหมครับ
กระทรวงกลาโหมอังกฤษเผยนะครับว่ารัสเซียกำลังเตรียมการปิดล้อมทะเลดำนะฮะหลังส่งเรือลาดตระเวนในน่านน้ำใกล้กับเส้นทางขนส่งธัญพืชทางทะเลของยูเครนนะครับทางด้านสหรัฐก็อัดมาตรการช่วยเหลือแก่ยูเครนเพิ่มเติมด้วย กระทรวงกลาโหมอังกฤษเปิดเผยระหว่างรายงานสถานการณ์ประจำวันนะครับบอกว่าเรือคอร์เวตเซอร์เกย์โคทอฟถูกส่งไปประจำการในทะเลดำเพื่อลาดตระเวนในน่านน้ำที่เป็นเส้นทางขนส่งทางทะเลระหว่างช่องแคบบอสฟอรัสกับท่าเรือในโอเดสซาทางตอนใต้ของยูเครนนะครับเพิ่มความเป็นไปได้ว่ากองทัพรัสเซียกำลังเตรียมการเพื่อปิดล้อมยูเครนทางกระทรวงกลาโหมอังกฤษบอกว่ามีความเป็นไปได้จริงนะครับที่ว่ารัสเซียจะจัดตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อสกัดกั้นเรือพาณิชย์ที่รัสเซียเชื่อว่าจะมุ่งหน้าไปยังยูเครนด้วย สัปดาห์ที่แล้วนะครับรัสเซียประกาศถอนตัวออกจากข้อตกลงขนส่งธัญพืชกับยูเครนที่สหประชาชาติและตุรกีเป็นตัวกลางเจรจาซึ่งเปิดทางให้มีการขนส่งธัญพืชจากท่าเรือยูเครนในทะเลดำหลังจากที่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนทำให้การขนส่งธัญพืชนั้นต้องระงับไปนะครับ เรื่องนี้ทางสหภาพยุโรปกำลังพิจารณาช่วยเหลือด้านเงินทุนเกี่ยวกับการขนส่งธัญพืชออกจากยูเครนหลังจากที่รัสเซียถอนตัวจากข้อตกลงดังกล่าวนะครับ และในวันอังคารเช่นกันสหรัฐก็ประกาศส่งความช่วยเหลือด้านการทหารให้กับยูเครนเพิ่มอีก400ล้านดอลลาร์นะครับ รวมถึงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ Patriot จรวดสำหรับระบบยิงปืนใหญ่ไฮมาร์สและรถหุ้มเกราะสไตรเกอร์อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกนะครับที่สหรัฐจัดส่งโดรน Black Hornet ซึ่งเป็นนาโนโดรนสอดแนมขนาดจิ๋วของสหรัฐให้แก่กองทัพยูเครนด้วยนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ยูเครนเคยได้รับโดรนดังกล่าวจากพันธมิตรชาติตะวันตกมาแล้วตามการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมสหรัฐความช่วยเหลือรอบใหม่นี้เกิดขึ้นผ่านกระบวนการที่เรียกว่าอำนาจเบิกถอนของประธานาธิบดีหรือ PDA นะครับซึ่งอนุญาตให้สหรัฐสามารถจัดส่งยุทธภัณฑ์และบริการทางทหารให้แก่ประเทศอื่นได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการรับรองของรัฐสภาซึ่งบางครั้งการจัดส่งความช่วยเหลือเหล่านี้อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่วันหลังการอนุมัตินะครับปัจจุบันสหรัฐให้ความช่วยเหลือด้านการทหารกับยูเครนไปแล้วมากกว่า 43,000 ล้านดอลลาร์นะครับนับตั้งแต่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนครับคุณนพรัตน์
ครับจากประเด็นสงครามยูเครนรัสเซียมาดูเรื่องของภัยพิบัติในประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนกันบ้างนะครับ
ครับ
พายุไต้ฝุ่นทกสุรีเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งและพัดถล่มหมู่เกาะทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ในวันพุธนะครับเจ้าหน้าที่เผยว่าส่งผลให้น้ำท่วมบ้านเรือนเสียหายและฆ่าชีวิตประชาชนไป2รายครับโดย AP รายงานว่าไต้ฝุ่นทกสุรีเคลื่อนเข้าเกาะฟูกาในช่วงเช้ามืดและพัดถล่มอีกเกาะในจังหวัดคากายันนะครับส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องอพยพประชาชนราว 16,000 รายออกจากพื้นที่เสี่ยงตามชายฝั่งและสั่งปิดโรงเรียนและที่ทำงานล่วงหน้าก่อนพายุเข้าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุด้วยว่าพายุไต้ฝุ่นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 700 กิโลเมตรนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประชาชนในภาคเหนือของฟิลิปปินส์ครับ และแม้ไต้ฝุ่นทกซุรีจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับก็ยังมีความเร็วลมอยู่ที่ 175-240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่ายังเป็นอันตรายอยู่มากนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่นำมาเสนอเกี่ยวกับภัยพิบัติในฟิลิปปินส์ครับ
ครับไปที่ข่าวเศรษฐกิจบ้างนะครับระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ในวันพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นไปตามที่คาด เป็นการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายสูงสุดในรอบ 16 ปีนะครับจากปัจจัยของทิศทางเงินเฟ้อที่ยังสูงต่อเนื่องพร้อมแย้มแผนขยับดอกเบี้ยต่ออีกในปีนี้นะครับคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของระบบธนาคารกลางสหรัฐมีมติขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% เป็นตอนนี้ขึ้นไปเป็น 5.25% ถึง 5.50% นะครับ ถือเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายครั้งที่ 11 จากการประชุม 12 ครั้งของเฟดในปีนี้และเฟดก็ยังไม่ปิดประตูแผนการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งในปีนี้ด้วยสำหรับการประชุมครั้งต่อไปในอีก 8 สัปดาห์จากนี้คาดกันว่าเฟดอาจปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งในการประชุมดังกล่าวนะครับสำหรับดัชนีหุ้นในสหรัฐวันนี้นะครับดาวโจนส์เพิ่มขึ้น 82 จุดปิดที่ 35,520 จุด Standard & Poor's นะครับลดลงไม่ถึง 1 จุดปิดที่ 4,567 จุดและ NASDAQ ลดลง 17 จุดปิดที่ 14,127 จุดนะครับอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ 1 ดอลลาร์แลกได้34 บาท 22 สตางค์นะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยช่วงต่อไปเดี๋ยวไปฟังข่าวเศร้าในวงการเพลงบ้างนะครับ เชิญครับคุณนพรัตน์
ครับก็เป็นประเด็นของชิเนตโอคอนเนอร์นะครับนักร้องนักแต่งเพลงชาวไอริชซึ่งโด่งดังในช่วงคริสตทศวรรษที่ 1990 โดยเฉพาะเพลงดังของเธอคือ Nothing Compares to You นะครับเสียชีวิตแล้วในวัย 56 ปี จากการเปิดเผยของครอบครัวของเธอครับ นักร้องหญิงซึ่งเป็นที่จดจำจากการตัดทรงผม skinhead และใส่เสื้อผ้าตัวโคร่งนะครับเป็นผู้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของนักร้องหญิงในสมัยนั้นไปโดยสิ้นเชิงชิเนตมักออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาในเรื่องของศาสนาเพศสตรีสิทธิสตรีและสงครามนะครับซึ่งปรากฏออกมาในบทเพลงที่เธอร้องในหลายอัลบั้มในช่วงเปิดตัวช่วงทศวรรษที่ 1990 จนถึงต้นทศวรรษที่ 2000 นะครับ นอกจากนี้ผู้คนยังจดจำการปรากฏตัวของเธอในรายการ Saturday Night Live ด้วยนะครับคุณทรงพจน์ที่เธอฉีกรูปของพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่
ครับ
2 ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ชมทางทีวีด้วยชิเนตเองเนี่ยเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามเมื่อปี 2018 นะครับและเปลี่ยนชื่อเป็นชูฮาดาซาดากัตเธอป่วยด้วยอาการด้านสุขภาพจิตมาเป็นเวลาหลายปีครับแล้วก็บุตรชายวัยรุ่นของเธอก็เพิ่งปลิดชีวิตตัวเองไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับ อืม
นายกรัฐมนตรีไอร์แลนด์ลีโอวารัตกาโพสต์ข้อความทางสื่อสังคมออนไลน์ X หรือ Twitter นะครับว่าบทเพลงของเธอเป็นที่หลงรักไปทั่วโลกและความสามารถของเธอก็ไม่สามารถหาคนเทียบเคียงได้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเศร้าจากวงการบันเทิงที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ
ครับผมก็มีบุคคลเสียชีวิตหลายรายนะฮะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในวงการเพลงนะครับ
ครับ
ไปส่งท้ายกันวันนี้นะฮะไปที่ฮ่องกงกันบ้างครับคือคนหนุ่มสาวฮ่องกงเนี่ย
Hello，歡迎嚟到我哋嘅
ตอนนี้เนี่
เชลซี
房間啦。
ยประสบปัญหาเพราะว่า
ถังตัวแทนขายประกันภัยในฮ่องกงวัย 23 ปี เปิดห้องพักของเธอที่อาศัยอยู่กับแฟนหนุ่ม
咁我平時咧喺呢度。
ครับ <laughs> มาเร็วไปหน่อยนะฮะเดี๋ย
ครับ
วขอเกริ่นนิดนึงนะฮะ คือฮ่องกงตอนนี้นะฮะมีปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยมาเป็นเวลานานแล้วนะฮะแล้วก็
อืม
หนุ่มสาวเนี่ยต้องพยายามจะหาที่อยู่อาศัยของตัวเองจนมีโครงการที่เรียกว่า Youth Hostel หรือว่าห้องพักสำหรับคนหนุ่มสาวเนี่ยออกมานะครับคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานเรื่องนี้จากรอยเตอร์สมาเสนอครับ
อืม ครับ
Hello，歡迎嚟到我哋嘅房間啦。
เชลซีถังตัวแทนขายประกันภัยในฮ่องกงวัย 23 ปี
呢邊咧就係我哋嘅有張書台啦。
เปิดห้องพักของเธอที่อาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มขนาด 30 ตารางเมตรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและโอกาสซึ่งแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยสำหรับคนหนุ่มสาวแบบพวกเขา
咁我平時咧就喺呢度做嘢嘅，瞓覺嘅。咧。
ในตลาดที่อยู่อาศัยที่แพงที่สุดในโลกแห่งนี้ค่ะเชลซีเป็นหนึ่งในผู้โชคดีไม่กี่รายที่ได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่อยู่อาศัยใหม่สำหรับคนหนุ่มสาวในฮ่องกง ซึ่งมอบโอกาสให้คนหนุ่มสาวเหล่านั้นได้เข้าพักอาศัยใน Youth Hostel ซึ่งได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลค่ะ
係咪啊？跟住我哋成日咧就，哇！呢個平喎，呢個但好遠咯，
เชลซีกล่าวว่าตอนที่เธอและแฟนหนุ่มมองหาอพาร์ตเมนต์ทั้งสองรู้สึกว่าที่พักส่วนใหญ่มีราคาแพงเกินไป
計埋個交通咧，真係都要萬幾蚊。係啦，係啊係啊
หรืออยู่ไกลจากตัวเมืองมากเกินไป
係啊，即係可能我一開頭就要抌三成
หากรวมค่าเดินทางแล้วจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกือบเดือนละ
租去俾
1,300 ดอลลาร์ หรือราว 45,000 บาท ซึ่งถือเป็นอัตราส่วน 40% ของรายได้ต่อเดือนของเธอเลยทีเดียวนะคะ
跟住係覺得
แต่ตอนนี้เธอจ่ายเงินค่าเช่าเดือนละเกือบ 500 ดอลลาร์หรือประมาณ
啊，當翻屋企，因為
17,300 บาทเท่านั้นซึ่งน้อยกว่าที่ชาวฮ่องกงหลายๆคนต้องเสียค่าใช้จ่ายสำหรับที่พักอาศัยที่แย่ที่สุดของเมืองซะอีกค่ะ
嘛，咁變咗都叫做係門檻，從一個拖街板搬出嚟住，咁同埋搬咗出嚟住之後就睇。
และแม้ว่าการย้ายออกจากบ้านพ่อแม่จะเป็นธรรมเนียมของคนหนุ่มสาวทั่วโลก แต่กลับเป็นเรื่องที่สร้างความหนักใจให้แก่เจ้าหน้าที่ของฮ่องกง โดยฮ่องกงถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองที่มีบ้านราคาแพงที่สุดเป็นเวลา 13 ปีติดต่อกัน จากข้อมูลของบริษัทวิจัยเดโมกราเฟียค่ะ อย่างไรก็ตามปัญหาด้านที่อยู่อาศัยกลายเป็นต้นเหตุของปัญหาสังคมส่วนใหญ่ของฮ่องกง เช่นเดียวกับการประท้วงเมื่อปี 2019 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้บ้านเมืองสั่นคลอนนะคะ โครงการห้องพักสำหรับคนหนุ่มสาวนี้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในปีที่แล้ว ภายใต้แรงกดดันจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ซึ่งได้เดินทางมาที่ฮ่องกงในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว และกล่าวว่ารัฐบาลท้องถิ่นต้องพยายามให้มากกว่านี้ ในการที่จะจัดการกับปัญหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและการจ้างงานสำหรับคนหนุ่มสาวค่ะ
为核心，青年有未来。
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวด้วยว่า หากคนหนุ่มสาวมีอนาคตฮ่องกงก็จะมีอนาคตตามไปด้วย เราต้องเป็นผู้นำให้แก่คนรุ่นต่อๆไป เพื่อช่วยให้พวกเขาเข้าใจบทบาทของตนในประเทศจีนและในโลก ทั้งยังเป็นการปลูกฝังความภาคภูมิใจในประเทศชาติให้คนเหล่านั้นด้วย และว่าเราจำเป็นต้องช่วยเหลือคนหนุ่มสาวเกี่ยวกับปัญหาที่พวกเขาต้องเผชิญในด้านการศึกษา การหางานทำ การเป็นผู้ประกอบการ และปัญหาในเรื่องที่อยู่อาศัยอีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่คิดว่าห้องพักสำหรับคนหนุ่มสาวนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาในระยะยาวนะคะ โครงการของรัฐบาลดูเหมือนจะมีห้องพักสำหรับคนหนุ่มสาวราว 3,000 ห้องเท่านั้น ในขณะที่ที่อยู่อาศัยทั่วไปที่เป็นโครงการของรัฐก็มีไว้สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย และเวลาที่ต้องรอบ้านพักเหล่านี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ปีครึ่ง โดยประชากรที่เป็นครอบครัวและบรรดาผู้สูงอายุก็มีสิทธิ์ซื้อบ้านเหล่านี้ด้วยดังนั้นโอกาสที่คนหนุ่มสาวและคนโสดจะได้ซื้อบ้านของรัฐบาลจึงแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวค่ะ
If the government is really care about the housing issue of young people,
ไงหมิงยิปศาสตราจารย์ด้าน ที่อยู่อาศัยและการศึกษาเกี่ยวกับเมือง
or perhaps they should
ที่ City University of Hong Kong กล่าว
reconsider their housing policy
ว่า
on young people.
หากรัฐบาลห่วงใยในปัญหาที่
<laughs>
อยู่อาศัยของคนหนุ่ม
Because now,
สาวจริงๆ
if you are young,
ก็ควรพิจารณา
you have no chance of getting public housing.
นโยบายที่อยู่อาศัยสำหรับคนหนุ่มสาวของรัฐบาลสมัยนะคะเพราะในตอนนี้คนหนุ่มสาวไม่มีโอกาสที่จะได้บ้านของรัฐบาลเลยค่ะ อย่างไรก็ดีความต้องการห้องพักสำหรับคนหนุ่มสาวนั้นมีผู้ลงทะเบียนประมาณ 5 คนต่อทุกๆ 1 ห้องพัก และถึงแม้ว่าเกณฑ์ในการเช่าห้องพักนี้จะเข้มงวด และผู้ที่ได้รับเลือกยังต้องทำงานบริการชุมชนปีละ 200 ชั่วโมง แต่สำหรับเชลซีและแฟนของเธอแล้ว การที่ได้อยู่ในห้องพักแห่งนี้ยังคงเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นค่ะธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
สวัสดีครับ
ค่ะฟังเรื่องราวของคนหนุ่มสาวฮ่องกงน่าเห็นใจมากเข้าคิวกันที5
อืม
ปีกว่าแล้วห้องหนึ่งคิวอยู่ที่5
อืม
คนเหมือนเราไปเข้าคิวร้านอาหารเรายังรอแทบไม่ไหวแต่นี่เข้าคิวเพื่อมีที่พักอาศัย
อืม
อืม
น่าเห็นใจมากเลยนะคะ
อืมฮึ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าทั้งสองท่านเคยเดินทางไปฮ่องกงก็จะเวลาที่เราไปพักโรงแรมพื้นที่มีจำกัดและใช้สอยกันเต็มพื้นที่มากอัน่นี้เป็นสภาพที่เราก็เห็นกันอยู่ทั่วไปนะคะ
ใช อืมฮะก็ยิ่งเป็นอย่างที่ในคานข่าวบอกนะครับว่าคนหนุ่มสาวก็อยากจะย้ายออกเหมือนกระแสของคนในโลกตะวันตกนะครับแต่ไปที่ไหนเนี่ยก็อย่างมันก็เลยกลายเป็นประเด็นนี้เพราะว่า
ครับ
มันแคบอย่างที่คุณธีรัตน์ว่าจริงๆนะฮะผมก็มีญาติอยู่เคยไปบ้านแกก็แบบมันเล็กจริงๆเนาะต้องนอนแบบเตียงที่เป็นเตียงชั้นๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ สัญญาณโทรศัพท์เสียงจาก VOA ขาดหายที่ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรก็ถือว่านี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกัน
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
วงการเพลงก็เกิดความสูญเสียอีกใช่ไหมคะคุณทรงพจน์อายุยัง
อืมฮึ ใช่ครับ
น้อยอยู่เลย
56 ปีครับชิเนต โอคอนเนอร์คือใครที่เกิดในยุค คือ
90เนี่ย
90 เนี่ยคงจะคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตา
อืม อืม
เพราะว่าเธอเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ของนักร้องหญิงในยุคนั้นเลยจากที่ต้องผมยาวหรือว่าแต่งตัว
อืม
ในลักษณะของผู้หญิงก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเหมือนผู้ชายเลยแล้วก็โกนหัว
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ปฏิวัติวงการเพลงในส่วนหนึ่งในช่วง
อืม
1990 ครับ
เนื้อเพลงก็เป็นเนื้อเพลงที่ค่อนข้างสะท้อนสังคมหรือว่าสะท้อนชีวิตได้ลึกกว่าไม่ใช่เพลงป๊อปธรรมดาด้วยนะเราก็ไม่ใช่แฟนเพลงเท่าไหร่แต่รู้ว่าเพลงเขาดังอะครับ
อืม ครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณข่าวดีๆจาก VOA นำโดยคุณทรงพจน์คุณนพรัตน์และทีมงานนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ